คุณเคยเห็นสถานที่เหล่านี้ในหนังแน่นอน ในช่วงเทศกาลวันหยุดอย่างน้อยหนึ่งครั้งล่ะ แต่คุณจะจำสถานที่เหล่านี้ในชีวิตจริงได้หรือเปล่านะ เราลองมาเริ่มด้วยอันง่ายๆกันก่อน ต้นคริสต์มาสที่ Rockefeller Center ให้แสงสว่างเพียงพอสำหรับประเทศเล็กๆ และอยู่ในหนังมากกว่าหนึ่งเรื่อง ในเรื่องนี้มีชายหนุ่มผู้รักการผจญภัยที่แยกตัวออกมาจากครอบครัว ฟังโครงเรื่องก็รู้แล้วใช่ไหม มันคือ Home Alone Lost in New York หนังเรื่องนี้ใช้สถานที่จริงมากมายในนิวยอร์ก สะพาน Queensboro Plaza Hotel Radio City Music Hall Empire Diner Wollman Rink และน้ำพุ Bethesda ใน Central Park ล้วนเป็นของจริง อย่าหากล่องของเล่นของดันแคนในเมืองล่ะ ด้านหน้าอาคารที่ใช้ในหนัง จริงๆ แล้วคืออาคารรูเกอรี่ในชิคาโก บ้านของลุงเควินมีที่อยู่ในนิวยอร์ก แต่จริงๆ แล้วคืออาคารใน Universal Studio ในลอสแองเจลิส เอาล่ะ เรามาดูสถานที่แห่งที่สองกัน คำใบ้ก็คือ อาคารหลังนี้เป็นห้างสรรพสินค้าหรูในลอนดอน ฉันว่าคุณน่าจะพอเดาได้ว่ามันคือ Selfridges และนี่คือฉากที่ดังที่สุดจากหนังเรื่อง Love Actually โดยที่มิสเตอร์บีนห่อสินค้าของอลันวิกแมนอย่างระมัดระวังที่เคาน์เตอร์เครื่องประดับ ว่ากันว่าผู้ก่อตั้ง Selfridges เป็นผู้สร้างประโยคที่ว่าลูกค้าถูกเสมอ ฉันว่าเขาคงไม่ชอบงานของมิสเตอร์บีนนะ ในขณะที่เราอยู่ที่นี่ลองไปเยี่ยมชมมหาวิหารเดอแรมสักแป๊บดีไหมคุณรู้สึกคุ้นๆกับมันหรือเปล่าล่ะ ใครที่ใช้ช่วงเทศกาลวันหยุดเป็นข้ออ้างในการดูแฮร์รี่พอตเตอร์อีกครั้งก็จะจำอาคารหลังนี้ได้ ในหนังภาคแรกมันเป็นตึกของฮอกวอตส์หลายครั้ง ที่นี่แฮร์รี่ปล่อยเฮดวิกนกฮูกของเขา และแฮกริดพูดคุยกับเด็กทั้งสามคน ในภาคสองเป็นสถานที่ที่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลสอนนักเรียนให้เสกสัตว์เป็นแก้วน้ำ แล้วสถานที่แห่งนี้ล่ะ ฉันรู้ว่าฉันหลอกคุณไม่ได้แฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนเดิม ปราสาทอัลวิกในนอร์ททัมเบอร์แลนด์ทางตอนเหนือของอังกฤษ เป็นที่ที่แฮร์รี่และคนอื่นๆ หัดบินไม้กวาดเป็นครั้งแรก คุณเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ได้ มันมักจะมีกิจกรรมต่างๆ และมีนิทรรศการเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ บ้านหลังนี้ดูดีเกินกว่าจะเป็นจริง แต่มันคือบ้านจริงๆล่ะ คุณจำได้ไหมว่าเคยเห็นมันในหนังเรื่องไหนบ้าง มันคือบ้านของราฟฟี่จาก A Christmas Story คุณไปเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปีในคลีฟแลนด์ โอไฮโอ และพักค้างคืนได้ด้วยนะ มันยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ที่จะแสดงเครื่องแต่งกายและของที่ระลึกจากหนัง รวมถึงภาพเบื้องหลังที่หาดูยาก ข้อต่อไป รู้จักสถานที่แห่งนี้ไหม ถ้าคุณได้เห็นมันครั้งหนึ่ง คุณจะไม่มีวันลืมมัน It's a Wonderful Life เป็นหนึ่งในหนังคลาสสิก เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองสมมุติทางตอนเหนือของนิวยอร์ก และถ่ายทำในสตูดิโอในลอสแองเจลิสที่สดใส แต่เมืองเซเนกาฟอลส์อ้างว่าเป็นเมืองต้นแบบของน้ำตกเบดฟอร์ดในชีวิตจริง มันมีสถานที่ที่คล้ายกันทั้งบ้านในตัวเมือง และแน่นอนสะพานอันโดดเด่นด้วย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ผู้กำกับมีครอบครัวอยู่ที่นี่ พวกเขาบอกว่าเขาแวะมาตัดผมที่นี่ระหว่างถ่ายทำหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณอยากสัมผัสมนต์เสน่ห์ในช่วงวันหยุด คุณสามารถเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ It's a Wonderful Life ในโรงหนังเก่าได้ เรามาดูที่ที่ยากขึ้นอีกหน่อยดีไหม คุณจำบ้านสวยๆหลังนี้ได้หรือเปล่า มันไม่สื่อถึงฤดูหนาวเท่าไหร่ เพราะเป็นคฤหาสน์หรูหราทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียอันโด่งดังจากเรื่อง The Holiday บ้านที่ตัวละครของ Cameron Diaz อาศัยอยู่ ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง วาเลส เนฟ ให้เป็นบ้านของเขาเองในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สร้างขึ้นในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน และมีรายละเอียดที่สวยงามมากมาย แต่คุณไม่เห็นพวกมันในหนัง เพราะการตกแต่งภายในอยู่ในที่ที่แยกจากกัน เมื่อหลายปีก่อนคฤหาสน์หลังนี้ประกาศขายในราคาประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์ หมู่บ้านนี้เหมือนมาจากเทพนิยาย แต่มันเป็นเรื่องจริง และคุณจำมันได้ง่ายมาก ถ้าได้ดูหนังสำหรับวันหยุดเรื่องนี้ คุณดูออกหรือยังว่ามันคือ The Holiday ใช่แล้ว มันคือหมู่บ้านที่ตัวละครหลักคนที่สองของเรื่องราวที่สวยงามอาศัยอยู่ คุณจะไม่พบบ้านของไอริสที่นี่ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการถ่ายทำหนัง แต่หมู่บ้านนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดในเซเร ประเทศอังกฤษ และเรียกว่าเชียร์ มีร้านค้าเล็กๆ โรงน้ำชา พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ ผับสองแห่ง โบสถ์เก่าแก่ แล้วก็สะพานคนเดินเก่าแก่ที่น่ารักที่สุด ข้ามลำธารที่ไหลผ่านใจกลางหมู่บ้าน พวกเขาต้องใช้หิมะเทียมกับสถานที่ทั้งหมด เพื่อให้ดูเหมือนเดือนธันวาคมที่สวยงาม โอเค ฉันรู้ว่าคุณรู้จักอาคารนี้ แต่ฉากที่มีชื่อเสียงจากหนังเรื่องไหนที่ถ่ายทำในลิฟต์ของอาคารนี้ล่ะ ใช่ พอได้ยินคำว่าลิฟต์เนี่ย คุณต้องรู้แล้วแน่นอน มันคือเรื่องเอลฟ์แน่ๆ มันเป็นเรื่องราวสนุกๆของมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกเลี้ยงดูมาท่ามกลางเอลฟ์ที่ขั้วโลกเหนือ แต่ในที่สุดก็พบหนทางสู่นิวยอร์ก แต่ฉันต้องทำให้คุณผิดหวังนะ ภายในลิฟต์เนี่ยไม่ได้มีปุ่มอะไรมากนัก และปุ่มเหล่านี้ดูไม่เหมือนต้นคริสต์มาสเลย วิวนี้ดูไม่เหมือนเดือนธันวาคม แต่ว่าหนังเรื่องนี้มีอาหารกลางวันของครอบครัวที่น่าอึดอัด แล้วก็เสื้อสเวตเตอร์ที่น่าเกลียด เชื่อฉันเถอะว่ามันอยู่ที่นี่ คุณพร้อมสำหรับคำตอบหรือยัง นี่คือเรื่อง Bridget Jones' Diary Stoke Park เป็นที่ที่ Daniel Cleaver พา Bridget ไปช่วงสุดสัปดาห์ คฤหาสน์นี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เก้าร้อย ปี และยังเคยอยู่ในหนังเจมส์บอนด์อีกสองเรื่องด้วย ว้าว ฉันอยาก teleport ไปสถานที่แห่งนี้ตอนนี้เลย แต่ฉันจะพบกับใครที่นั่นนะ นี่คือโบฮีเมียนสวิตเซอร์แลนด์ในเช็กเกีย และคุณจะได้พบกับลูซี่ เอ็ดมันด์ ซูซาน และปีเตอร์ ซึ่งเป็นตัวละครจาก The Chronicles of Narnia The Lion The Witch and the Wardrobe พวกเขาถ่ายทำฉากฤดูร้อนในนิวซีแลนด์ และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาว การไปซื้อของขวัญอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ โดยเฉพาะเมื่อคุณไปซื้อที่ห้างขนาดใหญ่ในสหรัฐ คุณจำตัวละครในหนังที่เลือกสถานที่แห่งนี้สำหรับการช้อปปิ้งช่วงวันหยุดนาทีสุดท้ายได้ไหม Jingle All the Way ทำให้เราเห็นการค้าขายในเทศกาลวันหยุด อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และซินแบดเป็นคุณพ่อสองคนที่มีภารกิจ พวกเขาต้องหาหุ่นแอคชั่นเทอร์โบแมนให้ลูก ห้างที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก ดูเหมือนจะเป็นห้างที่ดีที่สุดในการหาซื้อหุ่นตัวนี้ และในขณะที่เรากำลังพูดถึงห้างสรรพสินค้า จะมีอะไรที่เกี่ยวกับการช้อปปิ้งในช่วงวันหยุดมากกว่าห้างเมซี่ขนาดใหญ่ในนิวยอร์ก ตัวละครในหนังเรื่องนี้รู้ดี ฉันว่าสำหรับคุณเนี่ยสบายมากในการเดาชื่อหนังเก่าคลาสสิกเรื่องนี้ Miracle of thirty-fourth Street คุณยังคงใช้บันไดเลื่อนไม้แบบดั้งเดิมได้ และพบกับซานต้าได้ที่ชั้น แปด พวกเขาบอกว่าห้างเมซี่ไม่ต้องการทำอะไรกับหนังรีเมคเรื่องนี้ ดังนั้นห้าง ซี เอฟ Kohl's จากเวอร์ชันที่ใหม่กว่า คือส่วนหน้าของอาคาร State of Illinois ในชิคาโก มาดูกันว่าคุณรู้จักหนังคริสต์มาสเรื่องหลังๆมากแค่ไหน สวนสวยแห่งนี้อยู่ในหนังช่วงเทศกาลที่สะเทือนใจเรื่องหนึ่ง คุณรู้จักเรื่องนี้ไหมล่ะ The Phoenix Garden เป็นสวนชุมชนใน Covent Garden ลอนดอน และนี่คือจุดที่เคทจาก Last Christmas ได้รู้ความจริงที่น่ากลัวเกี่ยวกับผู้ชายที่เธอหลงรัก ว้าว นี่คือวังแห่งหนึ่งในช่วงเทศกาล คุณจำได้ไหมว่าอยู่ในหนังเรื่องไหน มันคือ The Princess Switch ที่ Duchess แห่งมอนตาเนโรสลับตัวกับผู้หญิงธรรมดาจากชิคาโก มอนตาเนโรไม่ใช่สถานที่จริง แต่เป็นพระราชวัง มันคือ Hopetoun House ใกล้กับเอดินบะระ และเคยเป็นบ้านของครอบครัวโฮปมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกครั้งในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากการปรับปรุงใหม่ เพื่อคุณอยากจะแวะไปเที่ยว คุณทายถูกทั้งหมดกี่ที่คะ บอกเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย